อิ่มคุ้มเต็มคำขนมปังโกเบรดมีจำหน่ายที่ร้านค้าทั่วไป เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอลมีตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่วันบันเทิงนะคะ วันนี้อัปเดตข่าวบันเทิงกันอยู่กับพี่คิวแล้วก็ใบเตยค่ะ
ใช่แล้วครับ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับ มาอัปเดตกันสักนิดนึงดีกว่าครับ
ใช
เริ่มต้นเรื่องแรกเลยนะครับ
่
ก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะบันเทิงสักเท่าไหร่
อืม
วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าดราม่าเยอะ พอสมควรเลยทีเดียวครับหนึ่งคนบันเทิงครับที่อยู่ในวงการคร่ำหวอดมานานกว่า
ค่ะ
20 ปีครับ อย่างดีเจภูมิภูมิใจฮะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ดราม่าเยอะที่สุดในชีวิตเขาแล้วนะก่อนหน้านี้คดีล่าสุดนะครับที่มีคดีเข้ามาเกี่ยวพันกับเจ้าตัวเนี่ยก็คือเจ้าตัวเนี่ยไปจับปลาครับในเขตของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร
อืม โอ้
โดยที่ไม่ได้รับการอนุญาตนะครับเมื่อเดือนสิงหาคมเมื่อปีที่ผ่านมาครับซึ่งศาลเนี่ยนะครับได้พิพากษาครับให้ดีเจภูมิแล้วก็เพื่อนนะฮะจำคุกคนละ 4 ปี ปรับคนละ 40,000 บาทครับซึ่งทุกคนเนี่ยยอมรับผิดทั้งหมดนะฮะจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งครับโดยให้รอลงอาญา 2 ปีครับและในปีแรกเนี่ยต้องมีการรายงานตัวทุกๆ 2 เดือน
ค่ะ
นะฮะบำเพ็ญประโยชน์ 36 ชั่วโมงครับแล้วก็เสียค่าปรับครับไปทั้งหมด 120,000 บาท แล้วก็ให้ทำคลิปอีก 2 คลิปนะครับเพื่อเป็นการโปรโมทเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติไทยนั่นเองครับ
อืม ใช่แล้วต้องบอกอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะหลายคนเนี่ยมองว่าดีเจภูมินะคะมีดราม่าเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าอื่นๆ นับไม่ถ้วนเลยค่ะ ทั้งเรื่องของการส่งพวงหรีดที่เขียนคำไม่สุภาพ สอนทำแซนด์วิชเป็นรูปอวัยวะเพศ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็มองว่าอาจจะมองว่าตลกบางคนก็บอกว่าไม่ขำเอาซะเลยคุณผู้ชมค่ะ เจอดราม่าถาโถมมาแบบนี้นะคะ เจ้าตัวเนี่ยถึงกับออกมาตัดพ้อเลยค่ะว่าไม่อยากให้คาดหวังนะว่าเขาเนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคม เพราะว่าเขาเองก็เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งไม่ได้มีเจตนาในการทำร้ายใครอยู่แล้วนะคะ ไปฟังความในใจจากพี่ภูมิกันค่ะ
ผมก็มีผิดพลาดบ้างหลายครั้ง แต่ว่าจะให้ผมเปลี่ยนเป็นพ่อพระเลย ผมก็ไม่อยากให้คำพูดคำนี้เพราะผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งทุกคำที่นิ้วพิมพ์ลงไปเนี่ยมันผ่านกระบวนการคิดระบบสมองของผมนี่คือเราไม่ได้ไปพูดว่าอะไรใครแต่แบบมันจะเป็นมุกกวน มันจะเป็นการทำคลิปล้อเลียนเสียดสี ก็ตอนหลังๆนี้ก็ยับยั้งชั่งใจมากขึ้น แต่อาจจะมีหลุดลงไปมาก <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วย
โอ
นะจากประเด็นนี้ก็เข้าใจนะครับเพราะว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยเหมือนอยู่ในที่สว่าง
้ ค่ะ
นะฮะเวลาเราจะทำอะไรลงไปเนี่ยนะครับก็มีทั้งคนรักแล้วก็มีคนที่ไม่ชอบ
อืม
นะฮะมันก็อาจจะกลายเป็นประเด็นได้แต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ภูมิด้วยเพราะว่าผมเชื่อว่าพี่ภูมิเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ให้แรงบันดาลใจในหลาย
ค่ะ
ๆ เรื่อง กับประชาชนคนทั่วไปครับ
ใช่เชื่อว่าเรื่องนี้ก็ได้บทเรียนแล้วแหละ แล้วก็ต่อไปนะคะ น่าจะมีการระมัดระวังกันมากขึ้นนั่นเอง ยังไม่หมดกับเรื่องดราม่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อีกหนึ่งเรื่องดราม่านะคะ กับลูกทุ่งรุ่นใหญ่ดาวมยุรีค่ะ คนนี้นะคะออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ค่ะ เป็นการทวงเงินนะคะ เพราะว่าไปทำงานให้กับงานแสงสีเสียงพระนเรศวรจังหวัดลำปางน้องชาย
น้องชายเนาะ
เมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ว่าไม่ได้รับค่าจ้าง เรื่องนี้เกิดจากน้องชายของเธอนะคะ ถูกว่าจ้างให้ไปทำงาน production ที่งานนี้เนี่ยแหละ แต่ถูกเบี้ยวค่าจ้างกว่า 200,000 บาทเลยค่ะ ซึ่งน้องชายพี่ดาวเนี่ยได้มีการติดต่อไปกับผู้ว่าจ้างแล้ว แต่ว่าทางคู่กรณีเนี่ยกลับเงียบใส่ งานนี้พี่ดาวนะคะ โกรธมากก็เลยต้องออกมาทวงเงินให้กับน้องชายเอง เพราะเจ้าตัวบอกว่าทนไม่ไหวจริง ๆนะคะ น้องชายนี่เครียดหนักมาก ถึงขนาดจะคิดสั้นฆ่าตัวตายเลย ไปฟังจากปากของพี่ดาวกันหน่อยค่ะ
เชื่อไหมน้องดาวเครียดเพราะงานที่จะฆ่าตัวตายมาครั้งหนึ่งแล้ว แล้วจะเอาปืนไปแบบนี่ครั้งหนึ่งแล้วด้วย เราก็ดึงจิตน้องว่าจะเย็นๆมันเป็นการรับงานแบบคนสนิทกันนี่แหละค่ะ ราคาก็ไม่ได้แพงมันช่วยอ่ะ200,000เอง งานอ่ะเกือบ10 วัน คือทำกับเราไม่ว่าหรอก แต่มาทำกับน้องเราอ่ะมันยังมีครอบครัว เขาต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเขานัดแล้วนัดอีกก็ไม่ให้เขาแล้วงานราชการอ่ะอย่างมากเดือนครึ่งถูกปะเราก็ไม่ว่าอะไรไป2 เดือนแล้ว3 เดือนก็แล้ว นี่มันเข้า4 เดือนแล้วมันคืออะไร
ยังไงขอให้เรื่องนี้จบลงด้วยดีก็แล้วกันนะคะเตยเชื่อว่าไม่มีใครอยากจะให้ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลหรอก
นะฮะ ใช่ ใช
อันนี้ถ้าหากว่ามีการจ่ายเงินตามทุกอย่างที่ตกลงกันไว้นะคะ
่ ครับ
ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าหากว่าไม่พี่ดาวก็บอกว่าคงจะต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกันตามเรื่องตามราวไป
ใช่แต่ว่านะตอนนี้ผมก็เป็นห่วงพี่ดาวเองด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วกฎหมายของการทวงหนี้เนี่ยในการคุ้มครองลูกหนี้ก็มีออกมานะยังไงพี่ดาวก็ต้องมีสติด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็หวังว่าคู่กรณีเนี่ยจะมีการติดต่อมาเพื่อพูดคุยกันก่อนเรื่องหนักมันจะกลายเป็นเบาถ้าเกิดเรามีโอกาสได้คุยกันนะฮะ
ใช่แล้วเป็นกำลังใจให้นะคะ
ใช่นะครับเอาพักเรื่องดราม่าฮะมาที่เรื่องดีๆกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับช่วงโควิด -19 เราก็จะเห็นศิลปินดารานะครับออกมาช่วยเหลือสังคมเยอะแยะมากมายครับเช่นเดียวกันกับพี่อู๊ดเป็นต่อนะครับพี่อู๊ดก็เป็นอีกคนนึงฮะที่ประสบปัญหาในเรื่องของวิกฤตโควิด -19 เพราะว่าชาบูเป็นต่อเนี่ยก็ต้องปิดไปแต่เจ้าตัวเองเนี่ยนะฮะก็ออกมาช่วยเหลือสังคมฮะก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการทราบปัญหาของชาวบ้านครับที่อำเภอศรีเทพนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะว่าต้องเผชิญกับภัยแล้งไม่มีน้ำกินน้ำใช้นะครับชาวบ้านเดือดร้อนขนาดนี้พี่อู๊ดครับลงพื้นที่นะฮะไปแจกจ่ายน้ำให้แบบฟรีๆในทุกๆบ้านทุกครัวเรือนครับ3รอบด้วยกันเช้าบ่ายเย็นล่าสุดครับพี่อู๊ดนะฮะเผยกับทีมวันบันเทิงของเรานะครับบอกว่าเตรียมที่จะแจกข้าวสารครับ5
ค่ะ ค่ะ
กิโลกรัม
ค่ะ
บวกกับไข่ไก่อีก1แผงครับให้กับชาวบ้านในวันพรุ่งนี้นะฮะยังมีอีกหลายครอบครัวนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตครั้งนี้โควิด -19 เอาไปฟังจากพี่อู๊ดเล่าดีกว่าครับ
เอาเราน้ำไปแจก
อ๋อ
แล้วเขาบอกมันมีอย่างอื่นไหมเนี่ยยังไม่มีอะไรกินเลยบางทีสองตายายไม่มีลูกหลานแล้วโควิดอย่างเงี้ยแกจะออกไปยังไง
กี่ครัวเรือนได้พี่
ทั้งหมดมันมี13หมู่นะฮะเราคร่าวๆไว้น่าจะ 2,000 กว่าถึง 3,000 ก็หมู่นึงก็เป็นร้อยหลังแล้วอะหลายพันชีวิตที่แจกทุกวันนี้ก็แจกไปเรื่อยเราไม่อยากถามหาว่าหน่วยงานทำไมไม่มีใครดูนู่นนี่นั่นเราไม่อยากถามหาใครคนรับผิดชอบนู่นนี่นั่นแหละฮะถ้าเราพอจะมีเราทำเองเลยผมว่าสบายใจกว่าโทรหาพวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดารานักแสดงใครที่พอจะมีเงินก็โอนตังโอนอะไรมาหลายๆที่ก็บางทีก็ให้เป็นของมาเงี้ยฮะเราก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยอยากช่วยอยากแบ่งปันอ่ะเรามันคือการแสดงความมีน้ำใจ
อืม จ้ะ
นะฮะปรบมือให้กับพี่อู๊ดด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับตอนนี้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับ
ค่ะ
ของทั้งหมดเนี่ยได้เดินทางครับไปถึงอำเภอนะฮะศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้พี่อู๊ดนะฮะก็จะนำของพวกนี้เนี่ยแหละครับไปแจกให้กับประชาชนนะที่จังหวัดเพชรบูรณ์ยังไงก็ไปรอรับกันได้
อืม ค่ะ มีอะไรช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือกันนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็ทำตามมาตรการทุกอย่างอย่างระมัดระวังกันไปก่อนนะคุณผู้ชมค่ะแล้วเตยเชื่อว่าเดี๋ยวเราจะผ่านไปด้วยกันมาที่ข่าวต่อไปเธอต้องถามพี่คิวก่อนนะคะว่า
ครับ ครับ ครับ
ทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่ลืมไม่ได้
เฮ้ย นี่พี่ต้องเป็น พี่ป้องเหรอ
เอ้ย <laughs> ได้อยู่ได้อยู่นะ
<laughs> เอ
คุณผู้ชมค่ะเพลงนี้ค่ะร้องจริงๆแล้วต้นฉบับเขาร้องเพราะกว่านี้นะคะเป็นเสียงร้องของพี่มารีมเกรค่ะนอกจากที่เพลงนี้เนี่ยจะโดนใจใครหลายๆคนแล้วนะคะต้องบอกว่ามันถ่ายทอดเรื่องราวตัวละครของเกี้ยวนางเอกของเรื่องได้อย่างดีมากเลย
อ ใช่ ถูกต้องแล้วครับเพลงนี้ชื่อว่าทำไมต้องเป็นฉันนั่นเองนะครับในฐานะครับของพี่เจี๊ยบวัฒนาที่เป็นผู้เขียนบทละครแล้วก็เป็นทั้งศิลปินแล้วเป็นทั้งนักแต่งเพลงด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
พอได้ยินเพลงนี้บอกเลยครับว่าเนื้อหาเพลงเนี่ยเฮ้ยมันถูกตัวละครเกี่ยวมากๆแล้วถูกเนื้อหามากๆจนบอกว่ามันถูกที่ถูกเวลามันใช่จริงๆอ่ะนะครับวันนี้ครับเราเลยมีเบื้องหลังครับในการอัดเสียงเพลงนี้ของพี่มาเรียมนะครับรวมไปถึงบทสัมภาษณ์ครับของพี่เจี๊ยบวัฒนาด้วยในฐานะของผู้เขียนบทละครเรื่องนี้เอาไปชมกันครับ
เออ ค่ะ อืม
มันไม่ยุติธรรมสักนิด ความผิดฉันคนเดียวใช่ไหม ทำไมถึงต้องมีแต่ฉัน ที่เสียใจ เธอ
แค่เพียงท่อนแรกก็บอกความในใจของคนที่ move on จากรักครั้งเก่าไม่ได้ ได้ตรงใจจริงๆ ใช่ไหมล่ะคะ กับเพลงทำไมต้องเป็นฉัน ที่ถ่ายทอดโดยมาเรียมเกร เมื่อเนื้อหาของเพลงผสมเข้ากับเสียงหวานป่นเศร้า ตามด้วย inner ตัวแทนของผู้หญิง ที่แม้จะเศร้า แต่ก็ต้องทำเป็นเข้มแข็งทำเอามาเรียมถึงกับออกปากเลยว่ากว่าจะเค้นอารมณ์ออกมาได้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ
ทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่ลืมไม่ได้ ไม่ว่าจะนานเท่าไร ทำไมต้องมี ฉันคนเดียวที่เจ็บทุกครั้งที่มองดูเธอรักใคร
มันต้องเศร้าค่อนข้างมาก แต่ ต้อง strong มันคือสองอารมณ์ที่จะต้องเอามาบวกกัน เราต้องสื่ออารมณ์ตรงนั้นออกมายังไง ให้คนฟังรู้สึกได้ว่าผู้หญิงคนนี้ strong นะ แต่ข้างในเขาเปราะบางมาก การที่เราจะต้องมองคนที่เราเคยรัก หรืออาจจะยังรักอยู่ ไปมีชีวิตที่ดีกว่า แต่เรายังต้องเจ็บกับเรื่องเดิมๆ
ไม่ต้องมีแต่ฉันที่จมในเรื่องเดิมๆยังรักใครอีกไม่ได้
นอกจากที่เนื้อหาของเพลงนี้จะตอบโจทย์ในใจของผู้หญิงที่ move on ยากทุกคนแล้ว นี่คือบทเพลงที่ถูกใช้ประกอบละครอุ้มรักเกมลวง แทนความรู้สึกของเกี้ยว ผู้กำกับสาวมั่นที่แม้จะมีความเป็น perfectionist สูงมากขนาดไหน แต่เธอก็ยังพ่ายแพ้ให้กับความรัก เพราะในใจลึกๆ ยัง move on จากรักครั้งเก่าอย่างสิบทิศไม่ได้
คงดีแล้วที่เธอเลือกเขา เธอคงรักเขามากใช่ไหม
ด้านของเจี๊ยบวัฒนาในฐานะของคนเขียนบทละครอุ้มรักเกมลวงก็สารภาพว่าครั้งแรกที่ได้ยินเพลงนี้ถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียว ก่อนจะ confirm ว่านี่แหละค่ะ คือเพลงที่แต่งขึ้นมาเพื่อบอกความรู้สึกของเกี้ยว หรือกฎชมนโดยเฉพาะจริงๆ
มันตอบโจทย์เกี้ยวทุกทางเลย เกี้ยวเป็นตัวละครที่มีแรงขับที่คนไม่เข้าใจ คนไม่เข้าใจว่าทำไมนางต้องเกรี้ยวกราดขนาดนั้น ทำไมต้อง self ขนาดนั้น บางทีคนรักที่เลิกลากันไป คนหนึ่งเขาไปไกลแล้วอะแต่เราเลือกที่จะยึดติดกับอารมณ์เจ็บใจในวันเก่า สิ่งที่เพลงนี้กำลังบอกคือ แต่ฉันยังไม่ยอมไปไหนอะแล้วเราจะอยู่ตรงนี้เหรอวะ มันเป็นสรุปของเพลงที่แข็งแรงและเป็นการตั้งคำถามที่ตีแสกหน้ามาก
เธอออกเดินทางไปแล้วตั้งไกล แต่ฉันยังไม่ไปไหน
ในฐานะทำเพลงเหมือนกันเราชื่นชมมากในแง่ว่าเป็นเพลงที่ยากนะคะที่จะตอบโจทย์ละครเฮ้ยเราว่าเพลงนี้อายุยืนกว่าละครด้วยนะคือหลังจากละครจบมันก็จะยังเป็นเพลงที่ดีต่อไป
ทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่ลืมไม่ได้ ไม่ว่าจะนานเท่าไร
คืนนี้แล้วล่ะค่ะที่คุณผู้ชมจะได้ฟังและชมมิวสิกวิดีโอเพลงทำไมต้องเป็นฉัน ครั้งแรกแบบเต็มๆในรายการเพลงฮอตเพลงฮิตหลังจบรายการเอาให้ชัด แต่ก่อนที่จะไปชมมิวสิกวิดีโอกันนั้น คืนนี้อย่าลืมติดตามชมละครอุ้มรักเกมลวงเวลา 20:15 น.ทางช่องวัน 31 ค่ะ
เธอออกเดินทางไปแล้วตั้งไกล แต่ฉันยังไม่ไปไหน
อุ้ยฟังแล้วขนลุกคุณ
ไม่ไปไหน
นี่จะเป็นมาเรียมเกรเหรอ
ฉันอยากร้องเพลงนี้อยากรอดูแบบเต็มๆคือจริงๆนะคุณผู้ชมแต่ว่าหลายคนน่าจะเจอกับการ move on เป็นวงกลมกับการลืมแฟนเก่าไม่ได้อันนี้มันต้องไปโดนใจใครหลายๆคนอย่างแน่นอนเลยนะคะ
ผมชอบบทสัมภาษณ์ของพี่เจี๊ยบพัฒนามากเลยนะฮะเพลงจากละครเรื่องนี้อุ้มรักเกมลวงกับเพลงนี้ทำไมต้องเป็นฉันเนี่ยเพลงนี้มันจะอยู่ไปอีกนานเพราะว่ามันเข้าใจความเป็นมนุษย์อ่ะคนเราต้องมีความรักแล้วผิดหวังจากความรักแล้วต้อง move on แต่มันก็ยังคงรักอยู่อ่ะ
เพราะฉะนั้นรอฟังแบบเต็มๆกันได้แต่เชื่อว่าตอนนี้ไป search หากันใหญ่เลยยังไม่มีเพลงแบบเต็มๆนะคะจะได้ฟังพร้อมกันเป็นที่แรกในรายการเพลงฮอตเพลงฮิตนะคะทางช่องวัน31หลังจากจบรายการเอาให้ชัดเวลาประมาณ 5 ทุ่ม 10 นาทีนะคะแต่ที่แน่ๆเนี่ยรอติดตามละครกันก่อนนะคะ 2 ทุ่ม 15 นาทีกับอุ้มรักเกมลวงค่ะ
ใช่ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะครับส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเบรกกันแป๊บนึงฮะช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมครับไปดูความงามในโลกใต้ทะเลกันบ้างบอกเลยครับว่าหนุ่มตีพลพัฒน์เราเคยรายงานไปแล้วว่าเขาไปเรียนดำน้ำแบบจริงจังงานนี้เนี่ยเขาลงทะเลจริงแล้วนะคุณจะสวยขนาดไหนรอติดตามช่วงหน้าครับ
อยากให้พี่ๆทุกคนอยู่บ้านกันเพื่อที่จะทำเพื่อตัวเราเองเพื่อครอบครัวของเราแล้วก็เพื่อคุณหมอทุกคนสามารถที่จะหยุดสงครามไวรัสนี้ได้
จุดหมายไม่ไกล เกิน
ถ้าเขาเคยเป็นแฟนกันอีหลีข้อยต้องจำเรื่องนี้ได้บ่เคยมีภาพเจ้าอยู่ในใจข้อยเลย
แพลวมีคลิปสำคัญอยากให้ไอดินเบิงไอซิได้หูว่าไอดินกับเอื่อยแพงขวัญน่ะเป็นอีหยังกัน
มงกุฎดอกหญ้าคืนนี้ 1 ทุ่มตรง เมื่อการที่10 ทิศขอร้องให้เกี้ยวกลับมาทำงานด้วยกันกำลังจะจุดให้ถ่านไฟเก่าคุขึ้นอีกครั้งงั้นหรือ
เธอกลัวว่าตัวเองจะหวั่นไหวใช่ไหมล่ะ
คิดได้ไงสิบทิศเราไม่อยากต้องเกี่ยวข้องอะไรกับเธออีกแล้วแค่เราจะต้องมาอุ้มท้องให้กับลูกของ
อุ้ยหรือความลับเรื่องท้องกำลังจะถูกเปิดเผยซะแล้วอุ้มรักเกมลวงคืนนี้ 2 ทุ่ม 15
ปล่อยมือเรานะชาตรี
เมื่อกี้เรียกกูว่าอะไรนะ
กูเรียกมึงว่าชาตรีไงเรียกว่าชาชักที่ไหนล่ะ
เรียกกูว่าชาตรีโอ้โหนี่แสดงว่าโกรธกูเต็มรูปแบบแล้วสินะ
แต้ม นี่เพื่อนใหม่ของฉันผู้ชายเนี่ยชื่อตัว ส่วนนี้ลูกสาวชื่อจากัว
ตั้มฉันว่านะตัวเนี่ยต้องมาจากตั้ม ส่วนจากัวเนี่ยก็ต้องมาจากพี่ชิต้า
อะไรของมึงเนี่ยเจ๊ฮะ
อ้าวเสด็จเป็นดาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะไม่เห็นเลย
เสือชนีเก้งเจอกันทุกวันศุกร์ 3 ทุ่มตรงทางช่องวัน 31
ผมสัญญาว่าผมจะไม่มีทางให้รัฐมันแตะต้องเราสองคนเด็ดขาด
ไอ้รัฐมันกำลังตามฆ่าเราอยู่นะ
หนีไป ธุระกูยังไม่เสร็จ แล้วมึงจะได้รู้ ว่าที่มึงทำกับคุณชัดอ่ะ มึงคิดผิด ผมไม่ได้เป็นหนึ่งในแผนของพี่ใช่ปะ ทำไมมันใจร้ายขนาดนี้วะ
ลวงละเมอรักตอนสุดท้ายศุกร์ที่ 15 พฤษภาคมนี้ สดทางช่องวัน 31 เท่านั้นไม่มีรีรัน
เพื่อดาวดวงนั้น
ประตูสู่ดวงดาวที่ทุกคนคิดถึงกำลังจะถูกเปิดขึ้นอีกครั้ง เพื่อค้นหาดาวดวงใหม่มาเป็นเดอะสตาร์ไอดอลคนแรกของเมืองไทย
Welcome to our world. Are you ready for this?
โอกาสที่จะทำให้คุณกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์คนใหม่ในวงการ หากคุณมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ อายุระหว่าง 15-25 ปี เป็นคนที่มีบุคลิกภาพดี มีเสน่ห์ มีความมั่นใจ มีพื้นฐานเรื่องการร้อง เต้น เล่นละคร ถ้าคุณพร้อม เตรียมคลิปร้องเพลง และคลิปแสดงความสามารถของคุณให้ดี แล้วส่งมาสมัครได้ที่ www.one31.net/thestar ที่นี่ที่เดียว ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 นี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ The Star Idol หรือโทร 02 669 9847 ครอบครัว The Star รอคุณอยู่
เจ้าแต่เฮาเคยเป็นแฟนกันอีหลีข้อยต้องจำเรื่องนี้ได้บ่เคยมีภาพเจ้าอยู่ในใจข้อยเลย
แพลวมีคลิปสำคัญอยากให้ไอดินเบิงไอสิได้หูว่าไอดินกับเอื้อยแพงขวัญน่ะเป็นอีหยังกัน
มงกุฎดอกหญ้าคืนนี้1 ทุ่มตรง เมื่อการที่10 ทิศขอร้องให้เกี้ยวกลับมาทำงานด้วยกันกำลังจะจุดให้ถ่านไฟเก่าคุขึ้นอีกครั้งงั้นหรือ
เธอกลัวว่าตัวเองจะหวั่นไหวใช่ไหมล่ะ
คิดได้ไงสิบทิศเราไม่อยากต้องเกี่ยวข้องอะไรกับเธออีกแล้ว แค่เราจะต้องมาอุ้มท้องให้กับลูกของ
อุ้ยหรือความลับเรื่องท้องกำลังจะถูกเปิดเผยซะแล้วอุ้มรักเกมลวง
Happy Bra Seamless Fit เนียนสบายให้ทรงสวย ปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน วุ้นเส้นตราเกษตร อร่อยเบาๆ เพื่อผู้ใส่ใจสุขภาพ ให้ชัยชนะเป็นของคุณฮาวซ่า PZR ฮาวซ่า
กลับมาอยู่กันต่อกับวันบันเทิงนะคะอัปเดตข่าวบันเทิงกับพี่คิวและกับใบเตยค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความงามในโลกใต้ท้องทะเลครับแต่บอกเลยครับว่าภาพที่เรากำลังจะได้ชมนี้เป็นการบันทึกครับก่อนวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมานั่นเองครับก่อนที่จะมีการประกาศพรกฉุกเฉินจากทางรัฐบาลนั่นเองครับหนุ่มตีพลพัฒน์ครับเราเคยรายงานกันไปแล้วว่าเขาเนี่ยไปลงเรียนดำน้ำแบบจริงจังเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของตัวเองเผื่อจะมาใช้ในทางด้านการแสดงนั่นเองนะครับเรียนจนได้รับใบประกาศ
ค่ะ อืม ค่ะ เออ
certificate ครับงานนี้เจ้าตัวลงทะเลจริงฮะก็เลยเก็บภาพความสวยงามในโลกใต้ท้องทะเลมาฝากคุณผู้ชมตามหนุ่มตีพลพัฒน์ไปเลยครับ
สวัสดีครับ ผมตรีพรพัฒน์สุจรเดชานะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สัตหีบครับ หลังจากที่มีการเรียนดำน้ำมานานแสนนาน แล้วเดี๋ยวจะนั่งเรือออกไปดำน้ำกันกลางทะเล ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเป็นยังไงครับผม ได้ประสบการณ์เยอะแยะมากมายเลยครับ เราเคยเห็นแต่ในทีวีนะครับ แต่พอมาเห็นของจริงเนี่ย สวยมาก ก็มีปลาหลากหลายชนิด แล้วก็มีพวก ปะการังที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ประเทศไทยเนี่ยมีสิ่งดีๆ เยอะมากที่เราควรจะรักษาไว้ อย่างเช่นพวกระบบแวดล้อมของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่โอ้โหสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ
โอ้
ก็เชื่อว่าหนุ่มตรีพลพัฒน์นี่ถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองไม่แน่เราอาจจะได้เห็นละครของเขาที่มีรสชาติเกี่ยวกับเรื่องของการดำน้ำแล้วเขาใช้ศักยภาพที่เขาไปเรียนมาใช้อ่ะ
ค่ะ เออไม่แน่ไม่แน่ติดตามแล้วกันนะคะใช่แล้วส่วนผลงานของเขาก็รอติดตามเร็วๆนี้ทางหน้าจอของช่องวัน
นะ ยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะฮะ
31 นะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักกันแป๊บเดียวค่ะช่วงหน้ากลับมานะคะจะพาไปดูลูกสาวสุดน่ารักของพี่กบสุวนันท์ค่ะน้องณดานั่นเองได้ข่าวว่าอินกับบทบาทของคุณแม่มากกับบทกฎชมนเนี่ยแหละค่ะถึงขั้นนำมา cover นะคะแต่ว่าจะตีบทแตกเหมือนกับคุณแม่หรือเปล่าเดี๋ยวกลับมาดูกันสักครู่ค่ะ
อยากให้คุณหมอพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ท่านอื่นนะครับ มีกำลังใจในการทำงาน ก็ขอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโควิด -19 ด้วยผมเชื่อว่าคนไทยจะไม่ทิ้งกัน แล้วเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ครับ
จุดหมายไม่ไกล เกินจริง
เจ้าแต่เฮาเคยเป็นแฟนกันอีหลีข้อยต้องจำเรื่องนี้ได้บ่เคยมีภาพเจ้าอยู่ในใจข้อยเลย
แพลวมีคลิปสำคัญอยากให้ไอดินเบิงอายสิได้ฮู้ว่าไอดินกับเอื้อยแพงขวัญน่ะเป็นอีหยังกัน
มงกุฎดอกหญ้าคืนนี้1 ทุ่มตรง เมื่อการที่10ทิศขอร้องให้เกี้ยวกลับมาทำงานด้วยกันกำลังจะจุดให้ถ่านไฟเก่าคุขึ้นอีกครั้งงั้นหรือ
เธอกลัวว่าตัวเองจะหวั่นไหวใช่ไหมล่ะ
คิดได้ไงสิบทิศเราไม่อยากต้องเกี่ยวข้องอะไรกับเธออีกแล้ว แค่เราจะต้องมาอุ้มท้องให้กับลูกของ
อุ้ยหรือความลับเรื่องท้องกำลังจะถูกเปิดเผยซะแล้วอุ้มรักเกมลวงคืนนี้ 20:15
ปล่อยมือเรานะชาตรี
เมื่อกี้มึงเรียกกูว่าอะไรนะ
กูเรียกมึงว่าชาตรีไงเรียกว่าชาชักที่ไหนล่ะ
เรียกกูว่าชาตรี โอ้โห นี่แสดงว่าโกรธกูเต็มรูปแบบแล้วสินะ
แต้ม นี่เพื่อนใหม่ของฉันผู้ชายเนี่ยชื่อตัว ส่วนเนี้ยลูกสาวชื่อจากัว
ตั้มชาดูว่านะตัวเนี่ยต้องมาจากตั้ม ส่วนจากัวเนี่ย ก็ต้องมาจากพี่ชิต้า
อะไรของมึงเนี่ยเจ๊ฮะ
อ้าวเสด็จปนัดดาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะไม่เห็นเลย
เสือชะนีเก้งเจอกันทุกวันศุกร์3 ทุ่มตรงทางช่องวัน 31
ผมสัญญาว่าผมจะไม่มีทางให้รัฐมันแตะต้องเราสองคนเด็ดขาด
ไอ้รัฐมันกำลังตามฆ่าเราอยู่นะ
หนีไป ธุระกูยังไม่เสร็จ แล้วมึงจะได้รู้ ว่าที่มึงทำกับคุณชัดอ่ะ มึงคิดผิดผมไม่ได้เป็นหนึ่งในแผนของพี่ใช่ปะ ทำไมมันใจร้ายขนาดนี้วะ
ลวงละเมอรักตอนสุดท้ายศุกร์ที่ 15 พฤษภาคมนี้ สดทางช่องวัน 31 เท่านั้นไม่มีรีรัน
เพื่อดาวดวงนั้น
ประตูสู่ดวงดาวที่ทุกคนคิดถึงกำลังจะถูกเปิดขึ้นอีกครั้ง เพื่อค้นหาดาวดวงใหม่มาเป็นเดอะสตาร์ไอดอลคนแรกของเมืองไทย
Welcome to our world. Are you ready for this?
โอกาสที่จะทำให้คุณกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์คนใหม่ในวงการ หากคุณมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ อายุระหว่าง 15-25 ปี เป็นคนที่มีบุคลิกภาพดี มีเสน่ห์ มีความมั่นใจ มีพื้นฐานเรื่องการร้อง เต้น เล่นละคร ถ้าคุณพร้อม เตรียมคลิปร้องเพลง และคลิปแสดงความสามารถของคุณให้ดี แล้วส่งมาสมัครได้ที่ www.one31.net/thestar ที่นี่ที่เดียว ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 นี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ The Star Idol หรือโทร 02 669 9847 ครอบครัว The Star รอคุณอยู่
เจ้าแต่เฮาเคยเป็นแฟนกันอีหลีข่อยต้องจำเรื่องนี้ได้บ่เคยมีภาพเจ้าอยู่ในใจข่อยเลย
แพลวมีคลิปสำคัญอยากให้ไอดินเบิงไอสิได้หูว่าไอดินกับเอื้อยแพงขวัญน่ะเป็นอีหยังกัน
มงกุฎดอกหญ้าคืนนี้1 ทุ่มตรง เมื่อการที่10ทิศขอร้องให้เกี้ยวกลับมาทำงานด้วยกันกำลังจะจุดให้ถ่านไฟเก่าคุขึ้นอีกครั้งงั้นหรือ
เธอกลัวว่าตัวเองจะหวั่นไหวใช่ไหมล่ะ
คิดได้ไง
คอดี้พลัส ถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier ห้องไหนก็หอม ถุงขยะแชมเปี้ยนแบบมีกลิ่นหอม
มาคุณผู้ชมครับกลับมาอยู่กันต่อวันบันเทิงครับคิวและใบเตย
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะใครที่เป็นแฟนคลับของเจ๊เป่าบางพลีนะคะ เราจะพาไปดูความน่ารักกันตอนนี้เป็นเจ๊ใหญ่แล้วนะคะอาสาเลี้ยงน้องเป่าเป้ด้วยตัวเองด้วยเดี๋ยวไปดูซิว่าตอนที่เป่าเป้เขาร้องไห้งอแงเนี่ยเจ๊เป่าเขามีวิธีจัดการยังไง
ใช่ ใช่ครับรวมไปถึงนะไปดูความน่ารักครับของการ cover นะฮะน้องณดาครับลูกสาวสุดสวยของแม่กบสุวนันท์
ค่ะ
cover เป็นกชมนดูซิว่าจะตีบทแตกเหมือนคุณแม่กบสุวนันท์หรือไม่ไปติดตามได้ใน Entertain Mouse ครับ
Entertain Mouse
ขอเมาส์หน่อยนะ
ดาวดวงน้อยแจ้งเกิดอีกหนึ่งคนแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม เมื่อน้องณดาลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่กบสุวนันท์ขอยื่นใบสมัครเข้าวงการ TikTok กับเขาด้วย แต่ละคลิปโชว์สเต็ปแดนซ์แบบน่ารักน่ารักให้ FC พี่ป้าน้าอาได้ดูเป็นขวัญตาขวัญใจ แต่ที่พีคที่สุดก็เห็นจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงชิ้นนี้ กับการ cover คุณแม่กบสุวนันท์ที่รับบทเกี้ยวในละครอุ้มรักเกมลวงนี้แหละค่ะ
อุ้ยลาเวนเดอร์มากลาเวนเดอร์มาก
ลาเวนเดอร์มาก
โอ้โห เป๊ะเวอร์มากค่ะคุณหนูค่ะ
มาก
เห่อน้องสาวหนักมากต้องยกให้กับเจ๊เปาบางพลีเธอเลยแล้วค่ะก็แหมตั้งแต่เป็นพี่สาวเนี่ยดูเหมือนว่าเจ๊เปาเธอจะอ่อนละมุนขึ้นทุกทีเลยนะคะโถโถโถก็ความรักน้องอะเนาะเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวกอดเดี๋ยวหอมไม่มีหยุดเลยค่ะ ตอนน้องนอนนิ่งๆก็ถือว่าสอบผ่านฉลุยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม แต่พอเจอด่านสุดท้าทายเมื่อคุณน้องเป่าเป้ร้องอุแวขึ้นมานี้สิคะเจ๊เป่าก็เลยไปไม่เป็นแบบเนี้ย
บอกแต่
พี่สาวมือใหม่ก็อย่างนี้ละค่ะพี่เข้าใจ เผลอแป๊บเดียวคือของน้องเจเจแล้วก็น้องหมวยตาหนึ่งเนี่ยก็ anniversary ครบรอบ4 ปีแล้วนะคะแถมมีโมเมนต์ลงรูปคู่ฉลองมุงมิงกันทุกปีเริ่มตั้งแต่2 ปี 3 ปีและล่าสุดกับ4 ปีแต่ว่าดีกรีความหวานเนี่ยก็ไม่ได้ลดลงแต่อย่างใดเลยนะจ๊ะและใช่ค่ะนอกจากพี่เจจะต้องทนเห็นภาพบาดตาบาดใจแบบนี้มันทุกปีแล้วว่าปีเนี้ยก็ยังมีน้องนนกุลอีกหนึ่งคนค่ะที่ก็มี feeling เหม็นความรักเหมือนกันนะคะ ก็คนมันอยู่บ้านนานๆก็อาจจะทำให้สาวเพลงขวัญนัตยาเกิดอาการเบื่อเบื่อเป็นธรรมดาอะเนาะก็แหมงัดทุกกระบวนท่าออกลวดลายแดนซ์ใน TikTok มันจนหมด list เพลงแล้วนี่นาเจ้าตัวก็เลยขอตั้งธงไว้แน่วแน่ว่าถ้าเกิดโควิด-19 จบเมื่อไหร่เนี่ยที่แรกที่จะพุ่งตัวไปแบบ4คูณร้อยนั่นก็คือ
คือจะไปสวนสนุกค่ะ <laughs> อยากกรี๊ดอยากแบบอยากตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากจะไปสวนสนุกถ้าโควิดหมดแบบปราศจากแบบเชื้อโรคไวรัสอะไรอย่างเงี้ยก็อยากไปแบบสวนสนุกอยากไปกรี๊ดอยากไปแบบตื่นเต้นให้มันเสียวท้อง
โถเดี๋ยวรอหมดโควิดเนอะน่าจะได้ไปแบบปลดปล่อยกรี๊ดกันแบบสุดเสียงเล่นรถไฟเหาะตีลังกาปาระเบิดอะไรก็ทำเลยปาระเบิดไม่ดีมั้ง
ฮะ ครับ ปา เฮ้ยเดี๋ยวปาระเบิดนี่มันเกินไป
<laughs> อะเหรอ
เอาแค่แบบว่าเล่นรถไฟเหาะก็พอ
อดทนรอกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะนี่คือทั้งหมดของวันบันเทิงนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ถ้าหากว่าใครที่พลาดข่าวสารอะไรไปนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะสามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะที่
นะฮะ
Facebook Fanpage ของวันบันเทิงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้เลยนะคะคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารเลยแล้วก็ทุกช่องทางของวันบันเทิงด้วยค่ะ
ใช่ ถูกใช่ครับเรามีอัปเดตนะฮะในฟีดตลอดทั้งวันอยู่แล้วก็ติดตามข่าวบันเทิงกันได้และเดี๋ยวจบตรงนี้ผมจะไปไลฟ์ด้วยช่วยแม่ค้าสู้โควิด
ใช่แล้ว ค่ะ
-19 นะฮะก็รอติดตามกันได้ครับแต่เดี๋ยวอยู่ต่อฮะกับวันรับแขกวันนี้พี่อ๋อมสกาวใจนะฮะจะมากับพี่เปิ้ลพลดีครับมีสิ่งดีมาฝากให้กับคุณผู้ชมรวมไปถึงนะฮะมีผู้หญิงทำมาหากินและรายการคุยแซบโชว์ด้วยส่วนวันบันเทิงครับวันนี้คิวและใบเตยหมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ